สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การวางกายวางจิตนะด้วยสติปัญญานะครับก็คงไม่ใช่สามารถทำได้ง่ายๆนะถ้าท่านยังไม่ทราบนะครับว่าจิตเนี่ยคืออะไรนะวางกายวางไปทำไมนะในเมื่อกายเป็นของเราจิตเป็นของเราเราจะวางกายวางจิตนะไปทำไมนะควรจะสงสัยนะครับโดยเฉพาะผู้คนในยุคสมัยใหม่นะซึ่งมีความเชื่อมั่นในทางด้านวิทยาศาสตร์นะเพราะเรียนรู้จากกระบวนการวิทยาศาสตร์มานะเรียกว่าตลอดทั้งชีวิต ก็มีความเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์นะนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นคำตอบนะของเรื่องราวของชีวิตนะรวมถึงเรื่องของจิตใจด้วยนะจนกระทั่งหลายท่านเนี่ย นะก็ทำการรวบยอดนะครับเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งนะของร่างกายคือสมองนะก็คิดว่า จิตใจเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของสมองนั่นเองและก็สามารถอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งผมก็บอกหลายครั้งหลายหนว่าก็น่าเสียดายนะครับถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็เป็นชาวพุทธแล้วก็ไม่ได้ไปพิสูจน์ด้วยตนเองนะเพื่อหาคำตอบความจริงนะในอริยสัจสี่นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะถ้าเรารวบยอดความจริงของเราเพียงแค่วัตถุนะเพียงแค่สมองนะเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่จริงเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราเสียชาติเกิดก็ได้นะพลาดโอกาสนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็พบพุทธศาสนานะครับมันการวางกายวางจิตด้วยสติปัญญาเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับว่าจะทำได้อย่างไรนะครับ แต่มันจะสามารถทำได้เนี่ยนะครับเราต้องมุ่งสร้างทำที่เหตุเท่านั้นนะจึงจะหวังผลสำเร็จได้นะครับ คือสิ่งที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าเห็นยุคสมัยนี้นะผู้คนเนี่ยไปในทาง ที่ไม่ใช่พุทธศาสนาแท้ๆเนี่ยเยอะนะก็จะมี ผู้ที่เชื่อไปทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปเลยนะเชื่อความทันสมัย กับพวกที่เชื่อในลักษณะของความงมงายหรือว่าความ ที่ไม่ใช้สติปัญญานะครับเขาเรียกว่าไสยศาสตร์นะหรือบางครั้งก็เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์คือเชื่อว่า ผู้อื่นเป็นผู้กระทำให้เรานะอย่างเช่นดวงดาวเนี่ยนะกระทำให้เราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าการทำไสยศาสตร์ต่างๆนะมนต์ดำนะ สิ่งภายนอกอะนะครับเป็นผู้ดลบันดาลนะให้ชีวิตเราเป็นไปอย่างเงี้ยจึงพากันงมงายนะครับเพราะฉะนั้นคนในยุคสมัยนี้มันจะมี2แบบดูเหมือนว่ากลุ่มที่เป็นสื่อทันสมัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมกับกลุ่มคนที่มีความเชื่อแบบโบราณนะมีความเชื่อแบบโบราณเลยอะนะยังเป็นไหว้ ท้องฟ้าไหว้ภูเขานะยังมีความเชื่อในการไหว้ต้นไม้ นะหรือว่าเชื่อในเรื่องของดวงดาวให้ผลกับชีวิตนะหรือว่าเชื่อเรื่องของการทำคุณไสยอย่างเงี้ยนะ ใส่ผู้อื่นใส่ศัตรูนะให้คนมารักมาชอบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่พุทธศาสนานะไม่ใช่เป็นหลักของวิถีพุทธนะครับแต่บางทีเราก็จะเห็นนะมันแฝงอยู่ในตามวัดวาอารามนะผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักในพุทธศาสนานะอย่างเช่นภิกษุนะหรือว่าผู้ที่ออกบวชนะก็มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโหราศาสตร์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไสยศาสตร์นะหรือว่าความเชื่อความงมงายในลักษณะแบบนี้นะถึงบอกว่าในโลกยุคสมัยเนี่ยนะมันผสมทั้งเรื่องของความทันสมัยของวิทยาศาสตร์นะเทคโนโลยีนะวิศวกรรมนวัตกรรม รวมถึงสิ่งที่ มันพิสูจน์ไม่ได้นะแต่มันเป็นความเชื่อในลักษณะที่เชื่อว่าสิ่งอื่นภายนอกอ่ะนะจะดลบันดาลให้ตัวเรานะประสบความสำเร็จนะหรือความ ดีความไม่ดีเนี่ยนะซึ่งมันเป็นลักษณะที่ไม่ใช่พุทธศาสนาแท้นะครับ เพราะมันถึงบอกว่าอันนี้สำคัญนะเพราะว่า เราต้องย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลทำไมพุทธศาสนาถึงตั้งมั่นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในอินเดียนะเพราะยุคสมัยนั้นเนี่ยผู้ปกครองรัฐรวมถึงประชาชนเนี่ยให้ความสนใจใส่ใจในคำสอนพระพุทธเจ้าน้อมนำพระธรรมเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติจนหลายท่านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสงฆ์สาวกแต่ว่าบรรลุธรรม นะ ในชนชั้นปกครองเป็นกษัตริย์นะเป็นข้าราชการเสนาบดีอำมาตย์นะเป็นพ่อค้าประชาชนเนี่ยมีผู้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลจำนวนมาก นะเพราะฉะนั้นเสาหลักของพุทธศาสนาเนี่ยจึงมั่นคงนะมีทั้งภิกษุภิกษุณีนะซึ่งเป็นนักบวชชายนักบวชหญิงนะมีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสทั้งชายและหญิงเนี่ยได้บรรลุธรรมนะได้เป็นพระอริยบุคคลจำนวนมากนะครับแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าพุทธศาสนาก็เสื่อมไปจากอินเดียนะด้วยเพราะว่า ผู้คนไม่ได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินะครับและเมื่อพุทธศาสนานะเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็มียุคที่รุ่งเรืองแล้วก็มียุคที่นะเสื่อมถอยนะเหมือนยุคสมัยนี้เราก็จะมองเห็นว่า มันมีลักษณะนะพุทธเทียมแฝงอยู่ในพุทธแท้นะตามวัดวาอารามเนี่ยนะมีการพูดถึงนะเรื่องของการทำพิธี นะกรรมต่างๆบางทีก็เป็นไสยศาสตร์ด้วยนะบางทีก็เป็นเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยนะซึ่งมันไม่ใช่เป็นลักษณะของพุทธแท้ พุทธแท้เนี่ยก็คือวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะทานศีลสมาธิปัญญาเลย ล้วนๆเลยเป็นเรื่องของจิตใจนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะได้ผล นะทางจิตใจอย่างแท้จริงก็คือผู้ที่น้อมพระธรรมนะคำสอนพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วกลายเป็นสงฆ์สาวกก็คือนับตั้งแต่ผู้ที่สามารถบรรลุธรรมนะสามารถที่จะเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการนะสามารถจะละสังโยชน์3ได้นะได้ดวงตาเห็นธรรม นะเพราะฉะนั้นเรานึกภาพนะครับว่าถ้า นะความเจริญรุ่งเรืองนะของพุทธศาสนาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้จากธรรมะนี่แหละเข้าไปประดิษฐานในจิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นปกครองชาวบ้านนะฆราวาสทั้งนักบวชแล้วก็ทั้งชาวบ้านฆราวาสทั่วไปนะที่เราเคยเห็นในสมัยครั้งพุทธกาล และเมื่อพระธรรมไม่ได้ถูกน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะก็จะกลายเป็นพุทธเทียมไปจนสุดท้ายพุทธศาสนาก็อันตรธานหายไปจากอินเดียนะครับแล้วก็มาเจริญในประเทศบ้านเรานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเทศบ้านเราเนี่ยนะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยที่เรียกว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยซึ่งเป็นเสาหลักพุทธศาสนาเนี่ยไม่มั่นคงนะงอนแง่น นะถ้าวันหนึ่งมันค่อยๆหักไปเสาทีละท่อนเนี่ยซึ่งทุกวันนี้ภิกษุณีในบ้านเราก็ไม่มีนะถ้าในแต่ละเสานะสี่เสาเนี่ยก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าไม่น้อมนำอริยมรรคมีองค์8ประการมาประพฤติปฏิบัติจริงจัง นะเป็นพุทธแท้นะแล้วก็น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานในจิตในใจให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเสานะแต่ละเสาเนี่ยสั่นคลอนแตกร้าวและสักวันหนึ่งเสานี้หักลงนะเพราะฉะนั้นความมั่นคงของพุทธศาสนาเนี่ยก็จะอันตรธานหายไปได้ นะเฉกเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย นะมันถือบอกว่าอย่าประมาทเพราะถ้าเกิดว่าเราเป็นชาวพุทธและต้องการเป็นพุทธแท้เนี่ยนะครับเราต้องฝึกฝนเจริญสติภาวนาพัฒนาที่จิต นะครับเมื่อเราฝึกฝนพัฒนาที่จิตเราถึงจะรู้ธรรมะแท้ๆที่พระเจ้าตรัสรู้ได้เราถึงจะรู้เรื่องอริยสัจสี่ถึงจะรู้เรื่องมรรคผลนิพพานนะครับตามความเป็นจริงอ่ะรู้จริงอ่ะ นะเพราะฉะนั้นรู้จริงเนี่ยแหละคือแก่นพุทธศาสนานะใครที่รู้เพียงแค่การฟังอ่านท่องตำรับตำราเนี่ยเขาเรียกว่ารู้เพียงแค่เปลือกนะหรือว่ากระพี้นะครับมันเมื่อเรารู้จริงเราถึงจะปล่อยวางกายปล่อยวางจิตนะด้วยสติปัญญาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมุ่งสร้างทำที่เหตุเท่านั้นนะฮะจึงจะหวังผลสำเร็จได้นะครับถ้าใครแค่ลูบๆคำๆนะไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆน้อมนำธรรมเข้าไปสู่จิตใจจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายากนะครับ แต่ที่พูดให้ฟังเช่นนี้นะเพราะว่าเห็นความเสื่อมนะครับของเสานะซึ่งเป็น เขาเรียกว่าหลักของพุทธศาสนา นะครับเพราะว่าเห็นการผิดพระธรรมวินัยนะของกลุ่มนักบวชนะครับชาวบ้านฆราวาสที่หลงงมงายในไสยศาสตร์นะในโหราศาสตร์ซึ่งไม่ใช่พุทธแท้นะครับก็จะทำให้เสาเนี่ยอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น นะรีบฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับน้อมนำธรรมเข้าสู่จิตใจนะก่อนพุทธศาสนาเนี่ยจะอันตรธานหายไปจากในโลกใบนี้นะครับถึงเวลานั้นต้องรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตนะครับ นะซึ่งท่านก็ทรงทราบอยู่แล้วครับนะท่านก็วางเสาหลักไว้4ต้นนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจนมั่นคงแล้วท่านจึงเข้าสู่ปรินิพพานนะแต่ว่าไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะครับและวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ